จากนี้แล้วเนี่ยมันจะมีการสานต่อไหมในโครงการนี้ท่านว่ามีการยึดทรัพย์ให้ชาวบ้าน
อ๋อคืออย่างนี้ฮะ ก็ต้องยอมรับว่าเรามีระบบรับแจ้งความออนไลน์เนี่ยนะครับขึ้นมาทำให้เราเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะครับ เราก็เลย เมื่อมีความเสียหายเกิดขึ้นแต่ละวันเราก็อยู่นิ่งไม่ได้เราก็ต้องขอความร่วมมือทุกหน่วยนะครับ เพื่อไปดำเนินการทั้งจับกุมทั้งการตามหาทรัพย์สินนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลงานของทางสทนะครับของท่านรองต่อศักดิ์แล้วก็ ทางปปงทางอัยการร่วมกันนะครับ แล้วก็เราสามารถ ประสานงานกับหน่วยของสหรัฐได้ช่วยกับไบแนนนะครับ ช่วยในการติดตามเส้นเงินนะครับต่างๆนะครับก็ถือว่า เราก็จะทำแนวทางเนี้ยไปใช้ในคดีอื่นต่อๆไปนะครับ
โอกาสที่จะมีการนำคดีอื่น อย่างเช่น คดีดูดเงินเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะนำมาคืนให้ชาวบ้านได้ไหม
มีสิทธิ์ครับเพียงแต่ว่าเราต้องรอให้มีพบร่องรอยนิดหนึ่งนะครับ ว่าทรัพย์สินยังอยู่ในเมืองไทยนะครับ อะไรที่อยู่ในเมืองไทยแล้วเราตรวจพบเราดำเนินการแน่นอนนะครับ
โดยเฉพาะคดีดูดเงินปัจจุบันเนี่ยพบว่า